The Legend เรื่องจริงอิงนิทาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษี
เรื่องจริงอิงนิทาน เรื่องที่สอง ผีแขก
ทีนี้เมื่อเจ้านั่นไปแล้วก็เกิดอาการเพลีย เพลียมากขึ้นก็นอนใกล้จะหลับ พอจะหลับอีตอนนั้นเผลอ มีเจ้าผีตัวหนึ่งรูปร่างอ้วนๆดำๆเป็นลักษณะของแขกชัดๆโดดเข้ามาทางหน้าต่างด้านหัวนอน มันเอามือจับคอ พอมือจับคอก็เลยหันหน้าไปจะเป่ามันอีก พอดีไม่ทันเป่ามันก็หนีไปก่อน แต่ทว่าอาการจับคอของมันนี่สิ ท่านผู้ฟัง เดือดร้อนเหลือเกินเพราะอะไร เพราะว่า พอจับแล้วรู้สึกเจ็บไปทั้งตัว พอมันไปแล้วก็เจ็บหมดทั้งตัว วันนั้นออกเดินบิณฑบาตไม่ได้ ก็เป็นเวลาเช้าตรู่ ประมาณ6 โมงเช้าพอดี หรือว่าใกล้ๆกัน จะว่าพอดีเป้งมันก็ไม่ได้ เป็นเวลาที่พระจะบิณฑบาต แล้วก็ตามปกติหลวงพ่อปาน ถ้ายังไม่ถึง7 โมงเช้า ท่านก็ไม่ออกมานอกกุฏิ
แต่วันนั้น
ท่านเรียกอาจารย์เจิมตั้งแต่เวลา6 โมง บอกให้เปิดประตู อาจารย์เจิมซึ่งเป็นพระนอนอยู่กับท่านกุฏิเดียวกัน บอกว่าเวลานี้6 โมงขอรับ ยังไม่ถึง7 โมง ท่านก็บอกว่า เปิดเถอะ เดี๋ยวเจ้าตัวดีมันจะมา เมื่อคืนนี้มันต่อสู้กับผีมาครึ่งคืน ประเดี๋ยวมันมา วันนี้มันไปบิณฑบาตไม่ได้ มันเสียท่าผี อาจารย์เจิมก็เปิดประตู หลวงพ่อมานั่งอยู่หน้ากุฏิ ตรงที่รับแขก เรียกว่ารับแขกย่อย หรือว่ารับแขกพระ สำหรับผู้พูดเอง เมื่อเจ้าผีตัวนั้นไปแล้ว เวลาสางสาง เดินไปบิณฑบาตไม่ได้นี่ ก็ไปหาหลวงพ่อ ให้ท่านช่วยแก้ไขอาการปวดตามร่างกาย เวลาเดินไปรู้สึกว่าส่องแสงเต็มที มันปวดไปหมดทั้งตัว พอเข้าไปถึงหน้ากุฏิท่าน ท่านยกมือขึ้นป้อง ท่านถามว่า ยังไงพอตัวดี เมื่อคืนนี้รบกันใหญ่หรือ นี่ท่านนอนอยู่ที่กุฏิของท่าน ทำไมท่านทราบ ก็เลยกราบลงไปบอกว่า รบกันใหญ่ขอรับ ท่านก็เลยบอกว่า ฉันบอกแล้วยังไงล่ะ ว่าไอ้กุฏิหลังนั้นน่ะ มันมีความร้ายแรงยิ่งกว่าป่าช้า เธออยู่ในป่าช้าน่ะดีแล้ว ไม่มีอันตราย ก็เลยกราบเรียนท่านว่า กระผมเห็นว่าเป็นที่เงียบสงัดดี แล้วก็ใกล้กับเพื่อน จะไปจะมาก็สะดวก ก็เลยเอาเป็นที่อาศัย แต่ไม่ทราบว่า
จะมีความร้ายแรงอย่างนี้
ท่านก็เลยถามว่า เป็นยังไงบ้าง ก็บอกว่า กราบเรียนท่านว่ามันปวดทั้งตัวขอรับ ท่านก็บอกว่า เอา ก้มหัวมา ก็เลยก้มศีรษะเข้าไป เมื่อก้มเข้าไปแล้ว ท่านเอามือจับศีรษะแล้วก็เป่า3 ครั้ง อาการเจ็บปวดทั้งหมดปรากฏว่าหายไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ ต่อมาท่านก็ถามว่า จะไปอีกไหมล่ะ จะไปอยู่อีกไหม ก็บอกว่าไปขอรับ ท่านถามว่า ไม่เข็ดหรือ มันยังไม่เลิกนะ มันมาบอกฉันว่า จะอาละวาดตลอดเวลา3 เดือน ภายในพรรษานี้ ความจริงวันที่ไปนั้น ตรงกับวันเข้าพรรษาพอดี เมื่อท่านบอกอย่างนั้น ก็เลยบอกว่า ดีแล้วนี่ขอรับ เขาบอกว่าเขาจะอาละวาด ผมก็อยากจะใช้ความอดทนต่อสู้กับความยากลำบาก เพื่อรักษากำลังจิต เพราะว่าเวลาจะตาย ก็ทราบไม่ได้ว่าจะมีอาการตายแบบไหน เวลาจะตายถ้ามีใครกวนแบบนี้ ถ้าไม่ทดสอบกันก่อน สติสัมปชัญญะก็จะไม่ดี จะเกิดความหวาดหวั่น เมื่อเกิดความหวาดหวั่นขึ้นแล้ว ก็จะคุมอารมณ์ไว้ไม่ได้ อารมณ์ที่จะรักษากุศลจิตก็จะไม่เกิด ดีไม่ดีก็จะไปอบายภูมิ ท่านก็ยิ้ม ก็เลยบอกว่า ตามใจแก ตามใจ เมื่อตัดสินใจได้อย่างนั้นก็ดี ตามใจเถอะ ไม่ว่าอะไร แต่ก็อย่าลืมนะ เขาบอกว่าเขาจะจัดการกับแก90 วัน ใน3 เดือนนี้ เขาจะไม่ยอมลด ก็เลยกราบเรียนท่านว่าตามใจเขา นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่า พอเจ้าประคุณแสดงเดชทุกวัน ไอ้การแสดงเดชตอนหลังนี่ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่หนัก เบากว่านั้นมาก เพราะเขาไม่ถึงตัว ก็ไม่อยากจะพูดให้ฟัง พูดให้ฟังก็รู้สึกว่าอย่างนั้นแหละ รถมันต่ำไป แล้วมาจนกระทั่งปลายพรรษา จวนจะออกพรรษา แม้แต่พระเพื่อนๆจะขึ้นไปคุยก็ไม่ได้ บางคราวแกไม่แสดงให้ผู้พูดเห็น แต่ว่าแสดงให้พระอื่นเห็น มีหลายครั้ง มีพระขึ้นไปนอนบนเตียง แกก็มายืนส่องหน้า พระบอกว่าหน้าใหญ่เหมือนกระด้ง พระพวกนั้นโดดลงมาทนไม่ไหว อีกคราวหนึ่งพระมานอนด้วย ก็ปรากฏว่ามีตุ๊กแกตัวหนึ่งวิ่งเข้าไปในสบงของแก นั่งกันอยู่3 องค์ เห็นวิ่งนูนตามลำขา ทีนี้ทุกองค์ก็พยายามช่วยกันจับตุ๊กแก ตุ๊กแกนี่ พอไล่ไปไล่มาก็หล่นลงมาที่เสื่อ หล่นมาที่เสื่อทั้งที่ตะเกียงสว่าง หน้าต่างก็ปิด ตุ๊กแกนี่วิ่งไปทางไหนไม่ได้ นอกจากว่าจะขึ้นฟ้า ก็ไม่มี พอหล่นลงไปแล้ว ปรากฏว่าพอเจ้าประคุณตุ๊กแก ลงไปอยู่ใต้เสื่อ วิ่งนูนไปนูนมา ก็ช่วยกันกดเสื่อไว้ แล้วตะปบให้เข้ามาใกล้ ในที่สุดก็หาตุ๊กแกไม่ได้ พระพวกนั้นก็เป็นอันว่าไม่อยากขึ้นไปอีก ในเมื่อเวลาออกพรรษาแล้ว วันหนึ่งตื่นขึ้นเวลาตี 4ได้ยินเสียงคนคุยกันที่หน้าประตู เป็นเสียงผู้ชาย เสียงใหญ่มาก เสียงคนหนึ่งเขาว่า
เฮ้ย นี่มันตี 4แล้วเว้ย กูจะกลับแล้วนะ
แล้วเสียงอีกคนก็บอกว่า
กูก็จะกลับเหมือนกันวะ แต่ว่าพระเพื่อนกูนี่ยังไง วันนี้ตื่นสายไปนี่ เขาเคยลุกตี 2นะ นี่ตี 4แล้ว ทำไมถึงยังไม่ตื่น
ความจริงน่ะตื่นแล้ว เพิ่งตื่นเวลานั้นแหละ เขาก็บอกว่า
เอาไปก็ไป เดี๋ยวกูจะปลุกพระเพื่อนกูก่อน
แล้วเขาก็ทุบประตูปังปังปัง เรียกว่า
เพื่อนเพื่อนลุกเถอะ นี่มันตี 4แล้วนะ ไม่ใช่ตี 2ลุกเถอะ เจริญกรรมฐาน ประเดี๋ยวมันจะสว่างเสีย
พอได้ยินเสียง บันไดมันอยู่อีกแถบหนึ่ง เลยคว้าไฟฉาย มายืนดักที่บันได คอยฉายดูใครเป็นคนเรียก ทางมันมีทางลงทางเดียว พอฉายไฟฉายกราดอยู่ข้างบน เสียงที่ศาลาดังตึง ก็ทราบว่าเขาลงไปข้างล่างแล้ว เลยวิ่งตามลงไป เอาไฟฉายฉายกราด เสียงหัวเราะดังลั่น เขาว่า
ยังไงทราบไหม
เขาบอกว่า
เอาไฟมาฉายผี มันจะเห็นได้ยังไงพ่อคุณ
เสียงหัวเราะกากกากกากแล้วก็หายไป นี่เป็นอันว่า เรื่องผีแขก หมดยุคกันตอนนี้นะ ตอนหลังสุด ตอนจะออกพรรษาแล้ว แทนที่ว่าจะเป็นศัตรูกลับเป็นมิตร แต่ว่าในการบางคราวถ้ามีความต้องการจะตื่นเวลาไหน หรือว่าใครเขาจะไปจะมา สั่งเขาว่า ถ้าใครจะไปละก็ บอกให้รู้ด้วยนะ ถ้าต้องการตื่นเวลาไหนแล้วก็ สั่งเขาไว้ เขาก็จะปลุกตามเวลานั้น ถ้าถึงเวลาแกจะมายืนอยู่ปลายเตียง ตรงปลายเตียงแล้วก็ปลุกว่า เพื่อนเพื่อน ถึงเวลาแล้วเท่านั้นเท่านี้แล้ว หรือว่าเวลาแขกไปใครมา แกจะบอกว่า ตี 2หรือตี 4เวลาตื่นใหม่ๆ แกจะบอกว่า ตอนเช้าวันนี้จะมีคนนั้นมา จะมีคนมาหา จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม จะเป็นพระฆราวาสก็ตาม แกจะคอยบอกข่าว แล้วมีอยู่คราวหนึ่ง หลวงพ่อปานสร้างเขื่อนหน้าวัดตอนนั้น หลวงพ่อปานท่านเอาซุงไม้สักมาจอดไว้แพหนึ่ง ก็เกรงว่าพวกขโมยขี้ยาจะมาลักซุงไปขาย ก็เลยให้พระอยู่ยาม แต่ความจริงหลวงพ่อปานไม่ได้สั่งอยู่ยาม
มติของท่านมีแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าใครขโมยของสงฆ์ไปแล้วก็ ลงนรก
แล้วท่านก็ซื้อให้ใหม่ เป็นการชำระหนี้สงฆ์ ท่านบอกว่าเราได้ทำบุญสองหน แต่ความจริงท่านขี้คร้านที่จะใช้พระ คือว่าพระน่ะตอนกลางวันเหน็ดเหนื่อยมามากแล้ว ตอนนี้เมื่อเขาอยากขโมยก็เป็นเรื่องของเขา สำหรับอาจารย์เจิมไม่อย่างนั้น เห็นว่าหลวงพ่อไม่สั่งก็สั่งงานเสียเอง ผลัดเปลี่ยนกันอยู่ยามรักษาซุง อีกวันหนึ่งก็เป็นเวรของผู้พูด มีด้วยกันสององค์ คือเวรละสององค์ เป็นเวรของผู้พูด พระทุกองค์ เวลาเขาจะเฝ้า เขาก็ไปเดิน หรือไปนั่งอยู่หน้าเขื่อนหน้าท่า เพราะเห็นซุงได้ถนัด อยู่กันคนละ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงต่อสององค์ ตอนนี้วันนั้นเป็นเวลาประมาณตี 2เป็นเวรของผู้พูด ผู้พูดเองก็ไม่ไปอยู่ละ นอนเสีย แล้วก็สั่งเพื่อน เพื่อนผีนั่นแหละ บอกว่า เพื่อน นี่ถ้าขโมยมันจะมาลักซุงละก็ แกปลุกฉันด้วยนะ ฉันจะนอน ทีนี้เมื่อนอนลงไปแล้ว เวลาใกล้จะสว่าง เห็นจะเป็นเวลาตี 3แกมายืนอยู่ที่ปลายเท้า เอามือกระตุกหัวนิ้วเท้า แล้วบอกว่า
นี่ ขโมยมันจะมาลักซุง
ก็ลืมตาขึ้นมา ถามว่าเวลานี้มันอยู่ที่ไหน แกก็บอกว่า
มันนั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามใต้ต้นสะตือ แล้วก็สังเกตดูให้ดีนะ ลงไปแล้วก็ไปหมอบแอบเสีย มันจะใช้ชวาคลุมศีรษะ แล้วก็ว่ายข้ามมาที่ซุง ให้สังเกตผักชวา ผักชวาตามธรรมดามันลอยมาตามกระแสน้ำ มันจะลอยไปตามกระแสน้ำ แต่ไอ้ผักชวาที่ขโมยมันจะมาน่ะ เป็นกลุ่มโต มันจะลอยเฉียงเฉียงจากฝั่งโน้นเข้ามาพระฝั่งนี้ อันนั้นแหละขโมย มันใช้เป็นเครื่องป้องกันตัวมัน
ถามว่ามันจะเอามากไหม เขาบอกว่า
มันต้องการซุงท่อนเดียว จะตัดปล่อยให้มันลอยไปตามกระแสน้ำ แล้วมันจะไปเก็บเอาท้ายน้ำนู่น
เมื่อบอกแบบนั้นทราบแล้วก็ชวนพระเพื่อนกันไปหมอบคอยทีอยู่ หาอิฐที่หักครึ่งหนึ่ง เอาไปกองไว้ข้างตัว ได้ไว้คนละ4 ถึง 5 ก้อน ไปคอยอยู่ประมาณ10 นาที ก็ปรากฏว่า มีผักชวาลอยมาเฉียงมาจริงๆลอยเฉียงมา พอเข้ามาใกล้จวนจะถึงซุง มันเป็นระยะที่ขว้างได้ดีมาก ก็เอาอิฐขว้างลงไป จะขว้างให้ถูกก็เกรงว่ามันจะจมน้ำตาย ก็เลยกระซิบกับเพื่อนว่า อย่าขว้างให้ถูกเลย เอาแต่เพียงเฉียดเฉียด ให้มันตกใจ คิดว่ามีคนเฝ้าอยู่ มันจะได้หนีไปก็แล้วกัน เมื่อตกลงแบบนั้น เพื่อนก็ขว้างอิฐลงไปไกลๆ พอขว้างไปแล้ว ก็ปรากฏว่า มันดำลงไป ไปโผล่เอากลางแม่น้ำ ผักก็ลอยไปตามกระแสน้ำไม่ลอยเฉียง เมื่อมันว่ายไปถึงชายหาดฝั่งตรงกันข้ามก็เดินได้ ไอ้เจ้านั่นปากไม่ดีร้องด่ามา
ว่าไอ้ แม่ เอาอิฐขว้างได้นี่วะ ถ้ามึงเก่งจริงข้ามมาฝั่งนี้สิโว้ย
นี่แกคิดว่าข้ามไปไม่ได้แล้วทำอะไรแกไม่ได้ ความจริงแม่น้ำหน้าวัดบางนมโคไม่กว้างนัก ขว้างอิฐถึงสบายสบาย เพราะเคยซ้อมขว้าง เพื่อนก็เลยคว้าอิฐขว้างปั๊บลงไปให้ โดนกลางหลังพอดี พอเจ้าประคุณวิ่งสวนไปเกือบจะล้ม ผู้พูดเห็นว่าแกจะล้มไม่สบาย ก็เลยขว้างไปอีกก้อนหนึ่ง ซ้ำเข้าข้างสีข้างด้านขวา อีกคราวนี้ได้ผล แกวิ่งถลาไปนอนฟุบอยู่บนหาดทราย จะขว้างหัวอีกสักทีก็เกรงว่าศีรษะจะแตก จะมีโทษใหญ่ จึงได้เอาเรือข้ามไปแล้วก็จับเอามา หามเอาขึ้นมาบนวัด เอามามัดไว้ที่ศาลาหน้าวัด